Test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบ แบบ มันขึ้นไงเลยเนี่ย สัญญาณมันขึ้น
เออ เออ นี่มันบันทึกไปแล้วนะ
ครับท่านผอครับหลังจากที่เหตุที่น้องเขาเกิดเรื่องขึ้นไปแล้วเนี่ยคือทางผอทางโรงพยาบาลเนี่ยคือมีติดต่ออะไรยังไงกับเขาบ้าง
ค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะคะแล้วก็เห็นใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเขาด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนนี้ของโรงพยาบาลเราก็ได้มีการติดต่อประสานงานกับน้องเขาตลอดค่ะ ก็อยากจะขอเล่านิดนึงนะคะว่าในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในส่วนของโรงพยาบาลเรานะคะก็คือ เมื่อวันที่5กันยายน2565เนี่ยนะคะน้องเขาเนี่ยได้มาคลอดที่โรงพยาบาล ซึ่ง เกริ่นนิดนึงนะคะโรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลขนาด60เตียงนะคะก็การคลอดเนี่ยก็เป็น เรื่องของการคลอดตามปกติอะค่ะมีการคลอดทางช่องคลอดนะคะก็ขณะคลอดนี่ก็ได้มีการตัด แผลฝีเย็บเพื่อจะให้เด็กคลอดออกมาแล้วก็มีการเย็บกลับไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากคลอดแล้วเนี่ยเด็กก็ปกติดีนะคะแผลก็ปกติดีนะคะก็นอนที่โรงพยาบาล3คืน
คือน้องเขาคลอดธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ คลอดธรรมชาติค่ะคลอดธรรมชาติก็นอนโรงพยาบาล3คืนก็ระหว่างนั้นเราก็มีการติดตามแผลฝีเย็บอยู่ตลอดนะคะก็แผลฝีเย็บแห้งดีแล้วก็ก่อนที่จะออกไปเนี่ยน้องก็ได้มีการ ถ่ายปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนี่ปกติดีนะคะ ก็หลังจากนั้นก็คือได้ออกจากโรงพยาบาลวันที่7กันยายน2565แล้ววันที่10กันยายนเนี่ยน้องเขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มาตรวจตามปกตินะคะก็เราก็ได้มีการตรวจแผลฝีเย็บให้พบว่าแผลฝีเย็บมีการแยกแผลแยกพอแผลแยกปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการซ่อมแซมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง โรงพยาบาลเราก็ได้ส่งไป รักษาต่อเพื่อจะทำการเย็บ แผลฝีเย็บคืนนะคะที่แยกออกเนี่ยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะก็ได้มีการส่งตัวในวันที่10กันยายน2565หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการติดตามการรักษานะคะว่าการเย็บเป็นอย่างไรนะคะก็ได้ทราบมาว่า หลังจากมีการเย็บแผลแล้วเนี่ยปรากฏว่าแผลนั้นไม่ติดค่ะ แผลที่ไม่ติดเนี่ยก็ได้รับทราบมาว่ามันเกิดจากการติดเชื้อบริเวณแผลค่ะ ซึ่งก็โดยทั่วไปเนี่ยเวลามีการคลอดแบบนี้เนี่ย ผู้หญิงทุกคนเนาะก็จะถูกตัดแบบ แผลฝีเย็บแล้วก็บางคนก็มีการติดเชื้อบางคนก็ไม่มีการติดเชื้อถ้าติดเชื้อปุ๊บก็จะมีภาวะแทรกซ้อนคือแผลแยกแผลไม่ติดค่ะ หลังจากนั้นที่ไปซ่อมแซมที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วเนี่ย มีการแยกอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เย็บซ่อมนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของกระบวนการรักษาต่อไปก็คือเนื่องจากว่าแผลฝีเย็บมันอยู่ใกล้กับรูทวารหนัก ดังนั้นเนี่ยปกติคนเราก็จะต้องมีการขออนุญาตนะคะก็ต้องมีการถ่ายอะค่ะมันก็จะมีการติดเชื้ออยู่แล้วนะคะอยู่ตลอดเวลาแบบนี้จะทำให้แผลตรงนี้ไม่หาย ทางโรงพยาบาลเชียงรายในเรื่องของการรักษานี่ก็จะมีแนวทางการรักษาก็คือการยกลำไส้เพื่อจะให้มีการถ่ายทางหน้าท้องอะค่ะ ตรงนี้ทางหมอ ศัลยแพทย์ก็ได้มีการดำเนินการดังนี้นะคะก็คือเป็นการยก การถ่ายทางหน้าท้องดังที่เห็นตามภาพนะคะก็ยกถ่ายตรงนั้นเพื่อจะให้แผลข้างล่างมีการแห้งแล้วก็สะอาดเพื่อจะให้มีการติดอีกรอบนึงค่ะก็ประมาณนี้นะคะและหลังจากนั้นเป็นอีกเขาก็จะต้องมีการ เช็คอยู่ตลอดเวลาว่าแผลข้างล่างดีขึ้นหรือยัง พบมีรอยรั่วอีกหรือไม่นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอยู่ในช่วงของระหว่างการรักษาค่ะมันต้องรอให้ข้างล่างดีขึ้นไม่มีรอยแยกถึงจะมีการยก ดึงลำไส้ดังกล่าวนะกลับคืนมาต่อให้มีการถ่ายปกติ เหมือนคนทั่วไปอะค่ะประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ย ระยะเวลามันจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะซึ่งของน้องเขาก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างการรอให้แผลข้างล่างติดค่ะประมาณนี้ค่ะ
คือทางโรงพยาบาลเนี่ยให้ความช่วยเหลือเขายังไงฮะหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ย
ค่ะหลังจากให้เกิดเหตุตั้งแต่วันที่10นะคะเราก็มีการติดตามการรักษาตลอดเวลาแล้วก็มีการโทรประสาน รวมถึงการไปเยี่ยมนะคะที่ในเชียงรายเนี่ยนะคะก็ไปเยี่ยมทั้งดูแผล เยี่ยมทั้งลูกของเขาด้วยค่ะแล้วก็เราได้มีการรวบรวมเงินในส่วนของเจ้าที่เราเองนะคะเป็นแบบ รวบรวมเงินได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะคะก็ไปให้น้องเขาเป็นการช่วยเหลือเวลาน้องเขาได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายเนื่องจากมันมีค่าใช้จ่ายอยู่อะค่ะ แล้วก็มีการช่วยเหลือเรื่องของ ซื้อนมให้ลูกนะคะแล้วก็ช่วงระยะหลังนี่เราก็ได้มีการซื้อในส่วนของถุงหน้าท้องให้ส่งไปให้น้องเขาด้วยค่ะเราได้มีการ โทรประสานงานรวมถึงการให้กำลังใจน้องๆในเรื่องของการรักษาตรงนี้แล้วก็ เพื่อจะให้น้องๆเนี่ย เพื่อจะให้การรักษาตรงนี้เป็นไปด้วยดีแล้วก็น้องเขาจะได้มีกำลังใจอะค่ะ
เห็นที่น้องเขาส่งภาพมาให้ดูก็คือเป็นการเจาะท้อง
ใช่
ครับเจาะท้องนี่คือเพื่ออะไรครับ
การเจาะท้องก็เพื่อเป็นการ ยกลำไส้เพื่อจะให้มีการถ่ายทางหน้าท้อง ป้องแล้วก็ไม่ให้มีการถ่ายเพื่อจะไม่ให้มีการถ่ายลงทางก้นทางปกติที่เขาคนปกติเขาใช้กันอยู่เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อตรงบริเวณแผลฝีเย็บอะค่ะ
อืม ระยะเวลานานไหมครับ
นาน ค่ะแล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ใช้เวลา3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วแต่ว่า ร่างกายของน้อง จะมีการปรับในเรื่องของการซ่อมแซมการรักษาตรงนี้ การซ่อมแซมตรงนี้ได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งแต่ละคนน่ะมีความแตกต่างกันในกรณีของน้องเขาเนี่ย มีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างมากนะคะทำเรื่องของการติดเชื้อด้วยทำให้แผลเนี่ยไม่หายสักทีอะค่ะ
ตอนนี้น้องเขาอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยคือทางโรงพยาบาลนี่ช่วยเหลือเขายังไงฮะ
ก็ได้มีการโทรติดตามให้กำลังใจแล้วรวมถึงที่บอกแต่แรกก็คือ ส่งในเรื่องของนมแล้วก็ ถุงหน้าท้องอะค่ะซึ่งถุงหน้าท้องตรงนี้ทางโรงพยาบาลก็ได้ทำการส่งไปให้
ต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดใช่ไหม
ใช่ต้องเปลี่ยนค่ะเวลาเราถ่ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเอาไปทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่แปะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถุงอันนี้ก็มีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็ปกติก็สามารถเบิกได้ทางโรงพยาบาลที่ทำการผ่าตัดนะคะแต่ว่าน้องเขาเดินทางไกลอะค่ะทางเราก็เลย ซื้อแล้วก็ส่งไปให้น้องเขาค่ะ และอีกเรื่องนึงนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอดีน้องเขาเป็นสิทธิประกันสังคม ทางเราได้มีการติดต่อกับประกันสังคมนะคะว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยาของน้องอย่างไร ทางประกันสังคมก็มีแนวทางเหมือนกันค่ะก็ แนวทางอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของการที่น้องไม่สามารถที่ไปทำงานได้ค่ะเป็นชดเชยรายวันนะคะตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยื่นได้ นะคะ ยื่นได้ ภายใน2 ปีหลังจากที่เราเริ่มรักษานะคะจนถึงสิ้นสุดการรักษาแต่พอดีว่าตอนนี้น้องของเขายังไม่มีการสิ้นสุดการรักษาค่ะยังอยู่ในกระบวนการรักษาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราเห็นว่ายังไม่ควรจะยื่นเพราะว่าถ้าสมมติเรายื่นตอนนี้เราจะได้สิทธิ์แค่ถึงตรงณเวลานี้แต่ถ้าเรา แล้วหลังจากนั้นที่เรายังมีการรักษาอยู่เราก็จะไม่ได้ตรงนั้นนะคะทางเราก็เลย จะรอจนถึง ให้น้องเขาสิ้นสุดการรักษาก่อนแล้วเราก็จะยื่นทั้งหมดนี่นะคะการยื่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตัวน้องเองเป็นผู้ยื่นแต่ว่าเราก็จะช่วยเหลือทางด้าน ในเรื่องของเอกสารต่างๆซึ่งตัวนี้เนี่ยเอกสารของเราได้เตรียมไว้หมดแล้วนะคะในเรื่องของการยื่นต่อประกันสังคมแล้วเราก็จะเชื่อมประสานกับโรงพยาบาลเชียงรายในการที่จะขอเอกสารเพิ่มเติมเพื่อจะให้น้องเขายื่น ชดเชยต่อประกันสังคมอะค่ะ
กรณีเคสแบบนี้นี่คือมีบ่อยไหมฮะ
แบบที่เป็นแผลแยกนี่เหรอคะแผลแยกโดยทั่วไปก็เจอได้ค่ะ แต่แผลแยกที่เจอภาวะแทรกซ้อนแบบนี้ก็คือมีรอยรั่วแบบนี้แล้วต้องยกถึงขั้นตรงเนี้ย
ฮะ
พญาเม็งรายเคยเจอแค่เคสเดียวค่ะ
มันเกี่ยวกับอะไรฮะคือตรงนี้
นี่ แผลแยกตรงนี้ก็ เวลาเราเย็บแล้วเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อพอติดเชื้อปุ๊บทำให้แผลมันยุ่ยแล้วก็ไม่ติดค่ะพอไม่ติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะลามเพราะรูทั้งสองเนี่ย รูช่องคลอดกับรูถ่ายเนี่ยมันอยู่ใกล้กันค่ะมันทำให้มีรูหากันได้
จากการเข้าใจของคนไข้เนี่ยคือเขาอาจจะคิดว่า เป็นการผิดพลาดของ พยาบาลหรือหมอไหมว่าที่จะไปใช้มีดไปเจาะตรงบริเวณไส้
อ๋อใช่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็ไม่แน่ใจตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วไส้มันอยู่ข้างบนอะเนาะโอ้พูดถึงตอนนี้ตรงนั้นมันไม่มีไส้อยู่นะคะเออค่ะ มันจะติดกับรูทวารหนักเท่านั้นเองค่ะค่ะที่ปัญหาตรงนี้ก็คือ แผลตรงนี้มันทะลุถึงรูทวารหนัก นะคะจากการติดเชื้อเนี่ยมันก็ทำให้ทะลุเข้าไปเพราะมันบางมากนะคะเพราะว่าเวลาเด็กคลอดออกมาทำให้ หนังหนาๆตรงนี้มันก็จะถูกคลี่ออกไปและบางมากค่ะเพราะเด็กหัวเด็กคลอดออกมาค่ะ
ในข่าวที่ออกไปอ่ะมันบางสื่อมันก็ออกไปว่า ถ้าโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ผอ.พูดถึงประเด็นนี้
ตรงนี้โรงพยาบาลเราไม่ได้มีการเพิกเฉยนะคะเราก็ในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ย เราจริงๆแล้วในโรงพยาบาลของภาครัฐไม่ได้มีงบประมาณตรงนั้นในการเรื่องของการที่จะเอาเงินไปใช้ตรงนี้ได้นะคะแต่เราก็มีความพยายามก็คือเก็บเรี่ยไร จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองที่ว่าได้มอบครั้งแรกนะคะในเรื่องของการที่จะเยียวยาในการที่จะน้องเขาจะไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายอะค่ะ ค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราได้มีการประสานกับประกันสังคมในการจะช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่ เนื่องจากว่ากระบวนการรักษายังไม่สิ้นสุด ก็เลยยังไม่ได้มีการยื่นขอเยียวยาตรงนี้ค่ะ ถามว่าโรงพยาบาลเราไม่ได้เพิกเฉยนะคะ นอกจากเรื่องเงินแล้วเราก็ยังมีการโทรติดตามอาการอยู่ตลอดเวลาค่ะค่ะอย่างต่อเนื่อง
ในกระบวนการรักษาหลังจากนี้ มันต้องใช้เวลาอีกนาน
เรื่องของกระบวนการรักษานี่มันหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับ แผลที่เกิดขึ้นนะคะแผลข้างล่างที่เกิดขึ้นน่ะมีการติดกัน ติดแล้วเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะคะเขาก็จะได้มีการในเรื่องของกระบวนการรักษานี่เขาได้มีการติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะว่ารูเนี่ยปิดหรือยังซึ่งเห็นว่าทางโรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ มัน โรงพยาบาลพญาเม็งรายไม่ได้มีการรักษาในส่วนนี้นะคะแต่เราส่งให้โรงพยาบาลผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ที่มีศักยภาพมากกว่าเป็นผู้ดูแลตรงนี้ต่อแต่เท่าที่เราทราบมาก็คือเขาจะต้องมีการตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งจะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำ CT สแกนนะคะว่ามันมีรูรั่วหรือไม่เพื่อจะให้เช็คให้แน่ใจว่า ไม่มีรูรั่วเกิดขึ้นเขาถึงจะมีการนำลำไส้ที่ถ่ายจากหน้าท้องเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติของคนปกติค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอย่างที่หมอได้พูดมาค่ะค่ะ